ลุงน้อยชิมไหม
มันเนี่ย <laughs> ชิมอีกแล้ว
จะบอกว่าวันนี้เนี่ย
ชิมเยอะแล้วนะเนี่ย
ชิมไม่หวาดไม่ไหว
35เอ้ย มาเรื่อยๆของเข้าเรื่อยๆนะครับ
โลแล้วเขาเข้ามาอย่างนี้นะเขาขายกันแบบนี้เลยเนี่ย
ขายแบบนี้เลยนะ
ดูดิพ่อค้าเห็นเขาก็ต้องวิ่งขึ้นไปนะเพื่อที่จะ
อ๋อมาดูเหรอ
ร้องไหมเนี่ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
นกกระจิบ
เดี๋ยวดูเนื้อดิ
เหลืองเหลืองครับ
ดูเนื้อมาครับฝาก FC ลุงน้อยนะครับดูนะฮะนี่28นะครับ
มาได้เลยนะครับผม ครับนี่สวยๆเลยครับ
28มา
ท่าประจำ
นี่ดู นี่ขอให้ดูนะครับอันนี้ส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ทองอันนี้โรงเรียน
อันนี้โรงเรียนแม่ค้าส่งเท่าไหร่37
ไม่ใช่โรงเรียนมี50
โรงเรียน50นี่เงาะอะไรอ่ะ เงาะโรงเรียนนะลุงขายเท่าไหร่
โรงเรียน
ขาย33
33สวยจับเบาๆเดี๋ยวของเขาเสีย
ครับผม
นี่
นี่
27ครับขายส่งยกเข่งนะ
หางพุธ 27
27 อ๋อมันก็อาจจะคนละไซส์กันนะครับตรงนู้น 28 27เนาะ
นี่ครับผม
นี่สำหรับใครที่เข้ามาก็เดินดูก่อนมาแวะ
ขายจน
อุดหนุนพี่ณัฐวุฒิได้นะครับที่นี่นะ
มาแวะ ครับ ครับผมช่วยผมเอาส้มโอไปกิน
นั่งอยู่ตรงนี้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ณัฐวุฒิ
สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับผม เดี๋ยววันนี้ติดตามยุทธพงศ์ channel นะครับผมก็มาจุดที่ตลาดศรีเมืองจันทบุรีนะครับผมว่า
มา
นี่ครับผมก็
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับลุงน้อย channel ยุทธพงศ์
สวัสดีครับผม
channel นะครับ
วันนี้ขอติดตามวันนี้
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ยุทธพงศ์ channel นะครับวันนี้อยู่ที่วัดศรีเมืองนะครับอำเภอท่าใหม่
ครับผม
จังหวัดจันทบุรีนะ
ครับ
พาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาดูทุเรียนแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงาะลำไยมังคุดนะครับรวมไปถึง ทุเรียนนะครับแล้วก็ผลไม้อื่นๆลอง หลายๆชนิดอะมาวันนี้พาเดินดูเลยด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับฝากลุงน้อยช่วยอุดหนุน
ครับ ครับผม
สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องนะครับไป
ครับผม
ตามมาเลยตากล้องร้อนหน่อยนะวันนี้
ร้อน
มา
ผมมีหมวก
โอ้โหนี่
นี่ครับบรรยากาศ
เฮ้ย อย่างนี้ผมจะบอกว่าทุเรียนมันเยอะขึ้นนะระวังรถ
เยอะครับผม
ตากล้องมาลุงน้อยนะครับ
ไปวันนี้ขออนุญาตติดตาม
พามาชมเลยนะครับบรรยากาศนี่ตามมาเลย
ยุทธพงศ์ Channel นะครับผมช่องดังนะครับผมก็ฝากเข้าไปติดตาม
โอ้โห
ยุทธพงศ์ Channel ด้วยนะครับผมก็
ทุเรียนแก่ดีนะลุงน้อยนะ
นี่ครับผมครับผม
นี่ทุเรียนแก่ดีมากเลยตามมาดูนี่ มา โหสวัสดีครับโอ้โหเฮียแกคัดเองเลยนะเนี่ยแก่ๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับ แกเนื้อเหลืองแอดเลนไหม
นี่ ทุเรียนแก่หรืออ่อนเราดูรู้เลยเนี่ย
ครับ
ขอดูเนื้อหน่อยได้ไหมจ้าเฮีย
นี่
อันนี้ พี่เป็นพ่อค้าหรือชาวสวนจ้ะเนี่ย ชาวสวนเนี่ยนะ
ตัดไปในสวน
นี่ดูเนื้อตะกล้อง
ครับผม
ดูสิ
สวยสวยเปลือกบางเลย
นี่ดูสิเนี่ย โอ้โห
สวย
วันนี้ทุเรียนแก่ดีมากแม้จะมีฝนนะฮะแต่ก็แก่นะครับนี่
ครับ
โอ้โหตากล้อง
ลองชิมดูหวาน
ลุงน้อยชิมไหม
มันเนี้ย <laughs> ชิมอีกแล้ว
จะบอกว่าวันนี้เนี่ย
ชิมเยอะแล้วนะเนี่ย
ชิมไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
<laughs> แต่ก็ต้องชิมนะครับผมนะ
มาขอโทษ ชิมกันหน่อย
มีให้ชิมก็ชิมนะครับผม
ลุงน้อยชิมไปนะ
นี่
แล้วบอกพี่น้องเราด้วยว่าเป็นไงบ้างนะครับ โอ้โห แก่ดีมากเลยดูหนามเนี่ย
หวานมัน มันจะกรอบนิดนึงเนาะยังไม่สุกแต่อร่อยนะครับผม
ดูหนาม โอ้โหอันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ขาย110
110 เนาะ
ชอบกินแบบนี้แหละกรอบๆแบบนี้
110 110
จ้ะ
ทั้งคันเลยเนาะ ราคาส่งนะครับ110 ซื้อกี่โลขึ้นครับเนี่ย
110 นะ
พื้นอันนี้จะ3 โล
ไม่ขายส่งกี่โลขึ้น
แบบไหน
เนี่ยแบบเนี้ย ที่ต้องมาซื้อกับพี่เนี่ย
เก่ง ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ50 โล100 โล
แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราเลยเนาะแต่ในราคา110อ๋ออ่ะนะครับนี่
110
ทุเรียนนะครับวันนี้รีบเข้ามาเลย
ครับ
<laughs> ดูนักท่องเที่ยวดิตากล้องแพนให้ดูพี่น้องเราเดินทางมาเนี่ย
มาแล้วครับผม
โอ้โห รถเข้าออกไม่หยุดเลยวันนี้เศรษฐกิจต้องดีแน่ๆเลยนะครับเมื่อวาน
มาเรื่อยๆครับ
ท่านนายกเพิ่งจะลงมาจันทบุรีนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดินต่ออีกนิดนึงอย่าเพิ่งท้อนะตากล้องนะ
ครับ
ตาม
แล้วก็
มาเลย
ใส่ใจนะคะถามได้เลย
นี่มาดูพันธุ์นี้ อันนี้เขาเรียกว่า กระดุมใช่ไหมจ๊ะเนี่ย ดูเนื้อสิ นี่
ลูกเล็กๆก็เหลือง
วันนี้วันที่18นะครับ18พฤษภาคม2568นะครับตามมาเลยเดี๋ยวพาไปดูเงาะดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ
คึกคักเลยนะวันนี้เนาะโอ้ทุเรียนนี่มาดู อยากจะให้ดูหนามเหลือเกินอันนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
85
85นะครับ85กระซิบหน่อยนะ วันนี้
ถูก
ร้านนี้ถูกกว่าร้านนั้น
<laughs>
แต่เดินดูก่อนเรา
ก็ได้ยินหมดแล้ว
วันนี้ร้านนี้ลงตันสายก็
พู
เหรอ
เหลือแค่นี้ค่ะ
ดกระซิบกระซิบนะไม่ให้แม่ค้าได้ยินนะขอบคุณนะครับ
ครับผม
ค้าขายร่ำรวยนะจ๊ะไป
ครับผม
ตามมาเลย สวัสดีจ้าร้อนนะเนี่ยพัดเลยตากล้องมา
<laughs> ร้อนแน่นอนในแดดเปรี้ยงเลย
ขอบคุณนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับโอ้ยร้านนี้ก็ทุเรียนสวยๆแล้วเนี่ยดูเนื้อดิขออนุญาตนะจ๊ะขอดูเนื้อทุเรียนหน่อยอันนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ฝนจะตกนะ
เขาซื้อแล้วเหรอ มาช้าแล้วเนี่ยพวกเรานะฮะ
หมดแล้ว
มาช้าดีกว่าไม่มานะครับเขาซื้อแล้วนะจ๊ะไปขอบคุณนะครับโอ้ขายดิบขายดีเลยวันนี้ดูดิพอขายหมดแล้วยิ้มแฉ่งเลย
ขายดี เดี๋ยวมา
สุก
<laughs>
<laughs> สุกก็ขายดีมีไหมสุก หมดไปแล้วโอ้โห
ขายหมดจะได้กินข้าวขายหมดจะได้กินข้าว
อ่ะ เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับที่จะเดินทางเข้ามาป้าสวัสดีครับ กระท้อนขายยังไงจ๊ะเนี่ย ขายยังไงจ๊ะ
นี่กระท้อน มาเรื่อยๆของเข้าเรื่อยๆนะครับ
โลละ 45โอ้โหนี่
นี่ครับผม
จากสวนเลยฮะกระท้อนสวยๆเลยนะครับอ่ะมาช่วยกันนะครับที่วัดศรีเมืองนะครับก็ฝากทุกท่านเดินทางมาดูขอบคุณครับขอบคุณครับป้าขายให้หมดไวๆนะ
ครับ
อ่ะจงหมดจงหมด
<laughs> หมดแน่
ไปยาวไปเลย
ไปต่อนะครับผม
นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะ
ครับผมคน
พอเขาดูคลิปไง
ใช่
เขาดูคลิปพวกเขาก็เดินทางกันมานะครับแล้วก็มีอีกหลายช่องทางที่เขา
ครับ
ช่วยพ่อแม่พี่น้องในการสื่อสารนะครับมา วันนี้เดี๋ยวจะดูราคาทุเรียนให้ก่อน
ครับ
ราคาเริ่มต้นวันนี้เท่าไหร่ เนี่ยแก่ๆดีนะลุงน้อยนะตากล้องเห็นเงาะกันหรือยังนะดูเงาะนะเขาเข้ามาอย่างนี้นะเขาขายกันแบบนี้เลยเนี่ย
ครับผม โอ้ นี่เงาะนะ ขายแบบนี้เลยนะ
ดูดิพ่อค้าเห็นเขาก็ต้องวิ่งขึ้นไปนะเพื่อที่จะ
อ๋อมาดูเหรอ
ไปจับไปจองก่อน
อ๋อมาจอง
คัดเลือกก่อนใครไวกว่า ใครไวกว่าได้ก่อน
อ๋ออยู่ที่แผงตรง
เดี๋ยวมือเดี๋ยวติดมือไป
เจ้าแม่ตานีตรงที่ขายนะ
จะติดมือไป
นี่เงาะเป็นกระสอบก็มีนะครับเพื่อน
เงาะขายยังไงครับ
นี่
ขายยังไงจ๊ะเนี่ย
โอ้มาใครไม่เคยเห็นมานะลุงน้อยพามาดูนะครับผม กับช่องยุทธพงศ์ Channel นะครับผมก็ฝากติดตาม
เงาะดี 33 เป็น
ช่องยุทธพงศ์ Channel นะครับแอดมินยุทธนะครับผมก็
ไอ้ทุไอ้อะไรนะ โรงเรียนใช่ไหม
ลุงน้อยติดตามนะครับวันนี้ลุงน้อยมา
โรงเรียน 33นะนี่
ช่อง
33ขายส่ง33วันนี้
33
ราคาเงาะวันนี้นะวันที่ 8โอ้โห
ครับ
อ่ะ
เงาะโรงเรียนนะเนี่ย
ดูสิครับ
สวยๆเลย
เอาหมดแล้วเหรอ เอาไปไหนเนี่ย
ไปลงหน้าวัด
เอาไปลงหน้าวัดเดี๋ยวก่อน
อ๋อ <laughs> เหมาแล้ว
เขาไวกว่าไงเขาได้
อ๋อเนี่ยเขาเหมากันไปเลย
หมดเลยไปเลยจ้าไปเลย
<laughs>
ขอบคุณครับ รถหยุดเลยเมื่อกี้เราบอกเดี๋ยวก่อนเราแซวไง
อ๋อ นึกเลย
โอ้อ่ะนะครับ
หมดแล้วคันนี้หมดแล้ว
ต้องบอกว่าวันนี้จะนี่ขายยังไงครับเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่
85ครับ ตัวเล็ก
ที่สวนเองไหมครับหรือว่ารับมา
ไปเอาจากสวน
อ๋อนี่85เนาะ85เฉพาะเข่งนี้ใช่ไหมครับอันนู้นได้ไหม
อันนี้100ตกไป
อ๋อนี่100ตกไซส์ก็100เนาะ เบอร์เล็กก็85นะครับ
สุกครับนะ
อันนี้สุก เลยเหรออันนี้ขายเท่าไหร่
80ครับ
80เบอร์สุก80นะ บอกนักท่องเที่ยวเรานะครับที่จะเข้ามาเนี่ย
นี้
มีแบบแกะให้กินไหมครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมากินไหม
ไม่มีครับ
เชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามานะครับมากันได้เลยนะตอนนี้ผลไม้เต็มระบบเลยไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุด ทุเรียนนะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยสละสุมาลีไปขอบคุณนะครับไปลุงน้อยตามมาตากล้องมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงน้อยด้วยนะครับวันนี้ ลุงน้อย channel ดูดิลุงน้อยเนี่ยเขาไปอย่างนี้เลยนะ
ขอบคุณมากครับ นี่ไปอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยไปแบบนี้เลย
อ่า
เนี่ย ร้องไหมเนี่ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
นกกระจิบ
เดี๋ยวดูเนื้อดิ
เหลืองเหลืองเหลืองครับ
ดูเนื้อมาตากล้องดูเนื้อนี่
นี่
สวยสวยเลยไปขอบคุณนะจ๊ะไปอุ้ยไปดูลูกเล็กดีกว่ามาลุงน้อยมา นี่ วัดเขาก็จัดโซนนะโอ้โหเอาไปที่ไหนครับเนี่ยเฮีย
โอ้ขายดีนะเนี่ย
เจ้าของไปไหนไม่รู้ค่ะเป็นคนขาย
เจ้าของไม่อยู่เนาะ หูลูกสวยๆเลยเนี่ย
อันนี้ขายหมดแล้ว
เอาเหรอขายไปเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อ๋อแบบนี้เลยเหมากันแบบนี้เลย
เขาเหมาไปเท่าไหร่นะ
ขายกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอครับ
70
70 ดับหมดรถ
โอ้ อย่างนี้เลยนะบอกไว้ก่อนเลยหนามดูหนามดิเนี่ย อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อืม
เราไปดูทางนู้นกัน
อันนี้คือหมดแล้วไป
หมดแล้วลุงน้อย
โอเค
ไม่ทันแล้วนะครับ
ขายดีขายดี <laughs>
ไปนู้นหน่อยไหม ไหน ศรีเมืองนะครับตอนนี้ผลไม้ของเราเนี่ย
ไปต่อครับผม
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเต็มฤดูกาลแล้วสละสุมาลีอะไรพวกนี้มา มังคุดยังไม่ได้ถามราคาให้เลยนะ
ครับผม
มังคุด เนี่ยดู ฮะ อ่ะดูสุกปิงกันดูแล้วเนี่ย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูมังคุดให้พี่น้องเราดีกว่าเนาะ
ครับผม ไปดูมังคุดครับผมก็ติดตามยุทธพงศ์ Channel เลยนะครับผมก็วันนี้ให้เป็น
มังคุดเนี่ย สวัสดีครับ
พิธีกรให้1 วันนะครับผมนะ
มังคุดขายเท่าไหร่จ๊ะ
วันนี้ขออนุญาตนะครับผมก็
มังคุด 28
ขอบคุณช่อง ยุทธพงศ์ Channel เลยนะครับที่ให้เกียรติลุงน้อยมาร่วม
อันนี้ 28 นะ พ่อค้าแม่ค้านะครับ
แจมด้วยนะครับวันนี้นะ
โหนี่28ลุงน้อย
ครับผม
นี่นะครับฝาก FC ลุงน้อยนะครับดูนะฮะนี่28นะครับ
มาได้เลยนะครับผม ครับนี่สวยๆเลยครับผม
28เนี่ย ยกนี้เลยนะขายยกเข่งเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็
ราคาส่งเนาะ
ใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับ
ครับ
เราพาทุกท่านมาดูเพื่อที่จะได้เห็นนะครับถึงบรรยากาศการค้าขายตั้งแต่ต้นทางนะครับจนไปถึงปลายทางกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นตลาดค้าส่งต่างๆเนี่ยนะครับเราเจาะลงพื้นที่ให้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะที่ติดตามรับชมนะครับดูสิระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่ฝนฟ้าก็เป็นใจด้วยนะเนี่ยนะไป
ครับ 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 ไม่ตกเนาะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวตามมาขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะพี่ชัย ลูกสวยๆเนี่ย
สละมะสุมาลี
33 โอ้โห ดูสิเนี่ย ลูกสวยๆเลย ช่อสุมาลีนะ33วันนี้ขายได้มั้งยังครับ
สุมาลี
จนหมดเลยนะหมดไปแล้ว6 เข่งแล้วโอ้โหเฮงๆรวยๆนะพี่นะ
แล้วเหลือเคียงเดียว ครับผม
33เราพยายามถามให้ครบนะครับ
ครับ ครับผมครับ
จบที่นี่เลยเฮ้ยเงาะ
ก็ลูกค้า
เดี๋ยวเราจะวนไปดูเงาะตรงนู้นด้วยนะเดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก่อนไปเดินตามมาเลยครับพี่น้องนะครับดูดิฟ้าฝนเป็นใจเลย
ครับผม ลูกค้าสนใจอยากรู้นะครับ ดูให้ครบ จ้ะวันนี้ฟ้าโปร่งนะ
ตากล้องช้านะตากล้องช่องช้ามาก มาเลย
ไป
นะครับบ่นไม่ได้นะครับ
ไป
ดูบรรยากาศ ฝนก็กำลังจะมานะครับ
ต่อครับ
ทุเรียนก็เยอะเลยขอให้ขายดิบขายดีนะครับนักท่องเที่ยวเราก็เดินทางเข้ามาได้เลยนะครับ
นี่ครับ
มาเที่ยวมาชมกัน อยากจะได้ยังไงก็เข้ามาดูเลยนะครับที่นี่มี ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับเป็นเรื่องของผลไม้เนาะนี่นกกระจิบ
กระจิบ
สวัสดีจ้ะ นี่ดูนี่
โอ้เนื้อเหลืองแอมเลย
เป็นทุกอย่างนะครับ
สวยๆเลย
ยกเว้นบินนะฮะนกตัวนี้ บินไม่ได้อย่างเดียวนะครับนี่โอ้โหทำไมอันนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย55อุ้ยไม่แพงนะเนี่ยนะถือว่ามันลงนะวันนี้
สวยๆเลยครับ จ้ะ
นะ55นะครับอ่ะใครที่อยากเป็นพ่อค้านะครับลองเดินดูนะครับแต่ ต้องระวังนะฮะ <laughs> พูดหยอกๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสู้ๆเขาบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเป็นนักลงทุนต้องศึกษานิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวเดินดูอีกนิดนึงขอบคุณครับพี่ครับค้าขายร่ำรวยขอให้ขายหมดนะครับนะ
หยอกๆนะครับผม ขอบคุณครับ ครับ
วันนี้ยังไม่เห็น เงาะเท่าไหร่แต่ผมเห็นแผงอยู่ฝั่งนู้นแล้วเนาะไปตามมา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า มาตามมาเลยตากล้อง โอ้สวัสดีครับลุงทำไมดูเครียดๆวันนี้ดูขอดูเนื้อหน่อยนะ เฮ้ยลุงเขานั่งประจำมา
เออท่าประจำ
นี่ดู นี่ขอให้ดูนะครับดูเนื้อวันนี้นะ อ่ะค้าขายร่ำรวยนะลุงนะ ไปก่อนเราเดี๋ยวเดินไปดูเงาะกันดีกว่าฝั่งนู้นไปเราจะปิดท้ายเฮ้ยตรงนี้สวยนะ
สวยนะโอ้
ตรงนี้ดีมากเลย
มาดูดิ
นี่
เงาะมาช่อเงาะพวง
มาตามมา ลุงสวัสดีจ้า สวัสดีครับโอ้โหลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ร้านทุเรียนของลุงนะฮะนี่เงาะด้วยเดี๋ยวถามให้ราคาเท่าไหร่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับ สวยๆ
เดี๋ยวถามให้นี่ สวยๆอันนี้น่าจะเป็นเงาะสีทองสวัสดีจ้าแม่ค้าจ๋าสวัสดีจ้ามาได้เลยวัดศรีเมืองนะครับเงาะมีแล้วอันนี้ส่งเท่าไหร่จ๊ะ
สีทองอันนี้โรงเรียน
อันนี้โรงเรียนแม่ค้าส่งเท่าไหร่37
37 ไม่ใช่โรงเรียนมี50
โรงเรียน 50 อันนู้น37โอ้โห
ไอ้นู้น 37 บาท
เริ่มลงแล้วสวัสดีจ้า โหดูแม่ค้าเดี๋ยวช่วยไหมครับเนี่ย <laughs> มาโอ้โหเยอะอยู่เลยนี่มาดูบนรถปลูกเองไหมครับเนี่ย โอ้โหมาจากสวนเลยนะฮะโอ้โหนี่เท่าแก่ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับโอ้เดี๋ยวช่วยไหนๆก็ช่วยแล้วมา
ขายค่ะ ขายปีค่ะโล50ค่ะ
50 5ปีก็ขายเนาะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไปตามมาตากล้องมาลุงสบายดีนะครับ
50
นี่ลุงเขานั่งประจำอยู่ตรงนี้นะครับใครมาเที่ยวก็แวะมาหาลุงได้ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ พามาดู ผลผลิตเนี่ยมันเห็นสินค้านะฮะ ไป
<laughs> ถ่ายหลายตลาด
<laughs> เขาแซวนะแซวบอกหมดก็ชาร์จนะครับ
ไม่มีเวลาชาร์จเลย
เดี๋ยวติดตามไว้นะเดี๋ยวเราจะพาไปจับทุเรียนที่นู่น
ได้ครับผม
จับนี่ไม่ได้จับซื้อนะครับ
จับซื้อนะ
จับซื้อเดี๋ยวพาไปดูเงาะตรงนู้นหน่อยไหม
เดี๋ยวพาติดตามคลิปถัดไปนะเดี๋ยว
เนี่ย ดูนี่
ยุทธพงศ์ Channel จะพาไป ดูทุเรียนยอดทุเรียนนะครับผมก็
พาลุงน้อยทัวร์นะวันนี้ นี่นักท่องเที่ยวเขาก็เข้ามานะปะ
เดี๋ยวลุงน้อยขอติดตามวันหนึ่งนะครับผมเป็นผู้ติดตาม
โอ้ย
ช่องใหญ่นะครับผมช่องใหญ่นะ
มา
เรื่องผลไม้ครับทุเรียนนะครับผม
ลุงน้อยตามมานะ
ครับผม
เดี๋ยวมาดู นอกจากจะมี นั่นยังมีมะไฟด้วยนะ
มีไฟครับ
ไปตามมา
นี่ เยอะๆเลย
ให้ ลงให้พี่น้องเราได้ดูนะครับฝากติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะฮะในการค้าขายกันโอ้โห
วันนี้ได้นะครับผมนะ
สวัสดีจ้ะสวัสดีครับลุงเจ้าของใช่ไหมฮะเนี่ยโอ้ยนี่เงาะอะไรอ่ะ เงาะโรงเรียนนะลุงขายเท่าไหร่
โรงเรียน
ขาย33
33แล้วมะไฟอะไรจ๊ะเนี่ย มะไฟ27 นะโอ้โห
27
นี่ สวยๆจับเบาๆเดี๋ยวของเขาเสีย
ครับผม
นี่
นี่
27ครับขายส่งยกเข่งนะใครที่
ยกเก่งยกเก่ง27
ผมบอกอย่างนี้เลยถ้าพี่น้องเราเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยซื้อไปแจกกันง่ายมากนะครับซื้อไปแจกนะครับนี่ดูสิเนี่ย
ครับ
นี้35นะเงาะโรงเรียน35แล้วองุ่นนะครับ
มังคุด
อ๋อมังคุดขอโทษทีโอ้ตายแล้ววันนี้แอดมินเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะ
แอดมิน
กาแฟไม่พอ
เออ
กาแฟไม่พอเขา
ให้เติมต้องเติม
27
พุธ 27
27 อ๋อมันก็อาจจะคนละไซส์กันนะครับตรงนู้น 28 27เนาะ
นี่ครับผม
นี่สำหรับใครที่เข้ามาก็เดินดูก่อนนะครับเลือกชอบก็ซื้อนะครับ
อันนี้เบอร์ดำ ครับ
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราก็เดินดูอันใหม่นะลุงนะนะครับนี่คือบรรยากาศของวัดศรีเมืองในวันที่18นะครับ พฤษภาคม 2568 ขอให้พ่อแม่พี่น้องพวกเราที่เข้ามานะครับเดินดูนะครับถูกใจค่อยซื้อนะครับไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสินค้ามีทุกวันเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเป็นกำลังใจให้ลุงน้อยด้วยนะ
ครับขอบคุณนะครับผมก็ขอบคุณ
วันนี้ตามมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากติดตามลุงน้อยด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปพี่ณัฐวุฒิสวัสดีครับสวัสดีจ้ามาโอ้โ
ยุทธพงศ์ Channel นะครับ เนี่ยครับ
สัมภาษณ์เอาหมวกมาด้วย
ห เอามาต้องใส่หมวกก่อน
มั่วไปไหนทั่วเอาหมวกมา
ไม่ อ่ะมา
ขายจะหมดแล้วกี้ก็ไม่เดิน
มา
ชิมได้ฮะเอาหมวกมาทิ้งไง บอกให้หยิบหมวกตายมันเป็นไงเนี่ย
วันนี้อยู่กับ
ว่ามา
มาเลย มา
อันนั้นสตอข้าวครับอร่อยครับ90 บาทส่งนะครับขายปีก100 เดียวครับ อันนี้มังคุดนะครับมังคุดไซส์ดำนะครับ ไอเนี้ยดำแดงนะครับขายถูกครับส่ง25 บาท เงาะชิมได้นะครับอันนี้เงาะเก็บจากสวนนะครับ
เงาะส่งเท่าไหร่พี่
เงาะให้ชิมก่อนดีฝ่าแล้วค่อยว่ากันนะครับชิมเลยนะครับเงาะกรอบร่อนนะครับ
ชิมดูพี่
สตอก็บอกว่า100 เดียวถ้าขายยกอะ 90 โลละ9
เนี่ยครับชิมกันนะครับ โอ้คนเยอะมากเลย
100เดียว ถ้าขายนั่นนะ100 เดียวแล้วก็หมอนไปถ่ายรูปได้ครับหมอนเบอร์ ABC นะครับขาย120นะครับเนื้อหนึ่งนะครับชิมนะครับเงาะหวานร่อนนะครับ อันนี้เม็ดในเยปางนะครับแล้วก็มีก้านยาวนะครับ
ขายเท่าไหร่
แล้วก็หัน เม็ดในขาย80ครับตลาดขึ้นลงไม่เสมอกันครับนายชิมเงาะครับ บอกเงาะอร่อยชิมได้เลยครับเราเก็บวันละเป็นตันนะครับ
อร่อย
เงาะเลยครับเอาเยอะไหมครับ
หวาน
ถ้า10 กิโล350ครับถ้าปกติก็ขาย40 บาทครับ
แวะมานะมาอุดหนุน
3 โล 100ไม่ได้ครับ 35ครับ
พี่ณัฐวุฒินะครับมาให้กำลังใจพี่ณัฐวุฒินี่
ใช่ฮะชิมได้ครับผมหมดไปตั้ง400,000ครับปีที่แล้ว
โดน
โดนโกงครับนายชิมไหมครับ
เนี่ย
รอบที่แล้วโดนโกงไป
อ้าว
นั่นนะแก้ได้เลยครับอร่อยครับ
400,000 เหรอ สตอข้าวขายยังไง
สตอข้าวกิโลละ100ครับ
มา
มีตลอดนะครับแล้วก็มีมูซันคิงนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อย หมูทันทิง
ครับอันนี้มูซันคิงครับ
โลละ 100 เนี่ยโลละ 100สตอข้าว
อันนี้แม่นายเยปางครับ
โอ้สตู
มีใครสนใจไหม
แล้วก็มีหมอนนะครับแล้วก็ส้มโอหวานเจี๊ยบนะครับ
เนี่ยเข้าไม่ได้เลยคนเยอะ นู่นทุเรียนมีนะครับ
ส้มโอทับทิมสยามที่นี่จะหวานนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวเดินดูด้วยกัน มา
นี่คน
โอเคเป็นกำลังใจให้พี่ณัฐวุฒินะผมแวะมาเยี่ยมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับนะสู้ๆนะครับ
นายขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับตู้อยู่แล้วครับ
ค้าขายกันไปนะฮะเป็นกำลังใจ
ครับผม
ติดหนี้ไงเขาไม่ถอยครับ
ให้ ไม่ถอยนะ
สู้ๆครับ
โอ้ยผมติดหนี้เขาเยอะแยะตอนนี้ผมไม่ถอยหรอก
400,000
ผมขายตลอดครับ
สู้ๆมาแวะ
ขายจน
อุดหนุนพี่ณัฐวุฒิได้นะครับที่นี่นะ
มาแวะ ครับ ครับผมช่วยผมเอาส้มโอไปกิน
นั่งอยู่ตรงนี้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ณัฐวุฒิไม่เป็นไรเลยขายกัน
ไม่ใช่ผมจะบอกส้มโอมันขายหมดแล้วเหลือแค่นี้คุณนายส้มโอ5
อ๋อ
โลลูก100ชิมได้ผมไม่ชิมหวานเจี๊ยบอันนี้หวานสนิทเลยนะ
หวานสนิทเนาะอ่ะ
ผมไม่หลอกเดี๋ยวผมให้ชิม
โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกันเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะครับฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ณัฐวุฒิด้วยนะครับ400,000ยังไม่ได้คืนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับไป
โกงไป400,000น่ะ
โอเค
นี่นะครับดูส้มโอ